ห้าแสนในปันผลตัวไหนดีคะก็ เท่าที่ผมแบบเท่าที่ผมดูง่ายที่สุดเลยนะสำหรับผมนะผมอันนี้ไม่ได้แนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นลงทุนวันแรกนะผมจะเริ่มดูที่ อี ที เอฟ เอส ซี เอช ดี นะครับของอเมริกานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอตัว อี ที เอฟ ตัวนี้มันเป็น อี ที เอฟ ที่ง่ายเข้าใจง่ายนะครับคือเขาไปคัดมาแล้วนะครับว่าปันผลตัวไหนดูมีทรงนะครับแล้วก็ไปรวบรวมมาเป็นกองกองหนึ่งนะครับชื่อว่า เอส ซี เอช ดี ซึ่งประเด็นเนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้คุณลงทุนในนี้นะอาจจะเริ่มลงทุนก่อนก็ได้นะครับดูว่าเอ้ยระบบอ๋อถ้าเกิดเราลงทุนมันจะต้องลงทุนกดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเวลาได้ปันผลมันจะเข้ามาแบบนี้ได้ปันผลเสร็จแล้วเราจะโดนหักภาษีแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเอาเงินปันผลตรงนี้เข้าไทยจะต้องไปจ่ายภาษียังไงนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณลง เอส ซี เอช ดี แล้วเนี่ยคุณจะเริ่มเข้าใจเออคุณจะเริ่มแบบสนใจเขามากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยไอกองทุนที่เรามันไปลงเนี่ยมันไปลงหุ้นตัวไหนบ้างวะนะครับคุณก็จะเริ่มเห็นว่าไอหุ้นทุกตัวที่ เอส ซี เอช ดี หยิบมาเนี่ย มันไม่ได้ดีทุกตัว นะครับบางตัวคุณก็ชอบ บางตัวคุณก็ไม่ได้ชอบถูกไหมคุณก็อาจจะเริ่มคัดนะครับหุ้นที่ถูกใจคุณมาเองนะครับนะผมว่าแบบนี้มันจะเป็นการเริ่มลงทุนที่ง่ายดีแล้วก็ได้เริ่มศึกษาได้ไวกว่านะครับลงสนามไปเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยคือ เอส ซี เอช ดี เนี่ยมันเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็เป็นกองทุนที่ไม่ได้หวือหวามากนะถ้าเกิดคุณไปเทียบกับกองทุนแบบเทคโนโลยีล้ำๆอะไรเงี้ย เอส ซี เอช ดี ก็จะไม่ใช่แนวนั้นนะครับก็จะมีความที่จะ conservative ในระดับหนึ่งนะครับเลือกหุ้นที่อาจจะ safe ๆหน่อยนะครับทำการบ้านมานิดนึงแล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้ถ้าเป็นผมนะ